เมื่อเร็วๆนี้พลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี มูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อโครงการบูรณปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปในอุโบสถหลังเก่า และโครงการจัดสร้างศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยมีพระพรหมวชิรากร เจ้าอาวาสวัดราชผาติการาม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ หัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกองทัพเรือ และประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมในพิธีครั้งนี้ ณ วัดอินทารามวรวิหาร แขวงบางยี่เรือ เขตธนบุรี กรุงเทพ โดยมียอดเงินทำบุญทั้งสิ้น 20,732,094 บาท ในปีพ.ศ. 2565 มูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้จัดทำโครงการรวม2โครงการคือ 1. โครงการบูรณปฏิสังขรณ์พระพุทธรูป 32 องค์ ในอุโบสถหลังเก่าของวัดอินทารามวรวิหาร เขตธนบุรีกรุงเทพ ทั้งพระพุทธรูปที่มีมาแต่ดั้งเดิมสมัยอยุธยา และพระพุทธรูปที่นำมาประดิษฐานเพิ่มเติมในเวลาต่อมา ซึ่งแต่ละองค์จะมีพุทธลักษณะที่แตกต่างกัน เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการสร้าง รูปแบบศิลปกรรมที่ต่างยุคสมัยกัน ขนาดสัดส่วนเทคนิคการสร้าง 2. โครงการศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดอินทารามวรวิหาร เขตธนบุรีกรุงเทพ เพื่อเป็นการรวบรวมข้อมูล จัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้แก่ผู้ที่มากราบไหว้พระและสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมถึงเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของบุรพกษัตริย์ไทย โดยทั้งสองโครงการนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงปลายปีพ.ศ. 2566
ในการจัดผ้าป่าวันนี้นะครับท่านผู้บัญชาการทหารเรือ ได้กล่าวรายงานนะครับ เรียนให้ ทุกท่านได้ทราบนะครับว่า มียอดเงินที่เข้ามาณ เวลานี้เลยนะครับ 20,732,094 บาท ส่วนการร่วมทำบุญนะครับในโอกาสต่อๆไปนะครับ ทางมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ยังคงเปิดการดำเนินการการรับบริจาคอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า รวมๆตัวเลขแล้วเราใช้ประมาณ 20 กว่าล้านนะครับ เพราะว่า ทราบจากท่านอธิบดีกรมศิลปากรว่าจะจัดงบให้ประมาณ 20 ล้าน แต่ทางวัดจัดให้ ทางวัดและทางมูลนิธิจะต้องจัดไปสมทบอีกประมาณ 5 ล้าน เพื่อบูรณะพระอุโบสถต่อนะครับ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ